บวมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับบ่าวก๊อตหกล้อซิ่งเช่นเคยครับ น้องพารวยงอแงอีกแล้วครับวันนี้ แตกสองเส้นซ้อนเลยครับ เดี๋ยวเส้นนี้ไปแกะนะ เส้นนี้แกะ
เกะเร็วยางหน้าร้ายมา
แกะยางหน้าซ้ายใส่ครับผม
มามาใส่
แตกกระจายเลยครับ สองเส้นเมื่อวานนี้ก็เส้นหนึ่ง เลยจัดใหม่สองเส้นเลย เส้นละแปดพันเก้า นี่ครับ แตกเมื่อเช้านี้ พอดีแล้วครับ ไม่ถึงง่ายหรอก เฮ้ยเหนื่อยใจ ไปครับ แต่รอรอดูตอนเปลี่ยนยางหน้าใหม่ เดี๋ยวจะเอากระทะลูกนี้ไปใส่ยางหน้าเส้นใหม่ ถ่วงล้อให้อย่างดีเลย ไม่ถ่วงล้อสักทีทำร้านยางที่ร้านใหญ่ที่สุราษฎร์นะครับ พอดีแหละ ให้คันหนึ่งเขาไปถึงก่อน นี่ก็ทอด โอ้ยทำไมมันสวยอย่างนี้ครับวันนี้ ไปครับรอดูยางใหม่ นี่ครับของใหม่มาแล้ว จัดเลยไฟโตน ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ไฟโตนครับ จัดของใหม่เลยแต่ถ่วงล้อด้วย งอแงดีนัก เจ๊บอกจัดให้เลย เส้นสี่พันเก้า หนักถ่วงล้ออีกครับ นี่ครับ เส้นนี้เป็นยางล้อหลัง ใส่เท่าไหร่ร้อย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 สามได้ไหมเส้นเส้นนั้นก็น่าจะร้อยสามมั้ง วัดดูแล้วใช่ไหมยับครับวันนี้ น่าจะเป็นหมื่นแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอดูตอนยางใหม่มา ครับ ยางเรามาแล้ว ถ่วงล้อหน้าเรียบร้อยครับ สูตรไม่ต้องตั้งถ่วงอย่างเดียวก็พอแล้ว โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูราคากัน ค่าส่วนต่าง เก้าพันแปดร้อย แล้วก็ แปดร้อยสอง บาท โอ้ วันนี้หมื่นครับ ไปครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ